สรุปรายงานผลการดำเนินงานประจำปีการศึกษา 2564 โครงการพระราชทานอารยเกษตร สืบสานรักษาต่อยอด ตามแนวทางพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวัง ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนละหานทรายรัชดาภิเษก จังหวัดบุรีรัมย์ เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษ เปิดสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-6 และประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ 1-3 จำนวนนักเรียน 2,849 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา 165 คน มีพื้นที่ 239 ไร่ 3 งาน จัดเป็นพื้นที่โคกหนองนาจำนวน 8 ไร่ ด้านหลักสูตรวิชาเรียน โรงเรียนได้พัฒนาหลักสูตรบูรณาการอารยเกษตร จัดกิจกรรมฐานการเรียนรู้ตามหลักกสิกรรมธรรมชาติดั้งเดิม 9 ฐาน ได้แก่ 1. ฐานคนติดดิน 2. ฐานคนรักพระแม่ธรณี 3. ฐานคนรักน้ำ 4. ฐานคนรักป่า 5. ฐานโคกหนองนา 6. ฐานคนมีน้ำยา 7. ฐานคนรักสุขภาพ 8. ฐานคนเอาถ่าน 9. ฐานคนรักพระแม่โพสพ และ 10. ฐานเด็กรัชดาเลี้ยงแพะ การออกแบบวิชาเรียนแบบบูรณาการหลักสูตร C ในชั้นปีที่เข้าศึกษาปีที่ 1 และ 2 มุ่งเป้าให้นักเรียนสามารถพึ่งตนเองได้ มีคุณลักษณะตามแนวทางอารยเกษตร และทักษะในศตวรรษที่ 21 สามารถสืบสานรักษาต่อยอด สิ่งที่ได้เรียนรู้ในโคกหนองนา ในชั้นปีที่ 3 ได้เรียนรู้การเตรียมตัวออกไปประกอบอาชีพที่ตนสนใจ อาจตามแนวทางอารยเกษตรหรือไม่ก็ได้ แต่หากตามแนวทางอารยเกษตร ก็จะได้จบหลักสูตร A ผู้ประกอบการอารยเกษตร โดยการจัดการเรียนการสอนแบบบูรณาการครบทั้ง 8 กลุ่มสาระ ในรูปแบบครูผู้สอนเป็นทีมออกแบบกิจกรรมร่วมกัน และวัดประเมินผลตามสภาพจริง จัดการเรียนการสอนปีที่ 1 ในรายวิชาหน้าที่พลเมือง ปีที่ 2 รายวิชาการศึกษาค้นคว้าอิสระ และปีที่ 3 รายวิชาการแนะแนวอาชีพ ผลการดำเนินงาน 1. มีหลักสูตรบูรณาการครบทั้ง 10 ฐาน 2. ครูมีแผนบูรณาการอารยเกษตรอย่างน้อยคนละ 1 แผนต่อภาคเรียน 3. นักเรียนได้เรียนชุดวิชาอารยเกษตรในรายวิชาหน้าที่พลเมือง การศึกษาค้นคว้าอิสระ แนะแนว และชุมนุม 4. โรงเรียนจัดกิจกรรมบูรณาการอารยเกษตร เช่น การท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ด้วยจักรยาน บูรณาการอารยเกษตร ค่ายวิทยาศาสตร์สู่อารยเกษตร การออกร้านมหกรรมวิชาการผลผลิตเกษตรแบบอารยะเป็นต้น 5. การอนุรักษ์ภูมิปัญญา ค้นหาภูมิปัญญาในท้องถิ่นบ้านยายแย้มเฉลิมพระเกียรติ สืบสานตำนานเขาพนมรุ้ง เขากระโดง และปราสาทเมืองต่ำเป็นต้น 6. มีเครือข่ายโคกหนองนาละหานทราย เอามื้อสามัคคี โคกหนองนาอารยเกษตร โรงเรียนบ้านน้อยหนองว่า โรงเรียนบ้านหนองหมี และโรงเรียนบ้านเทพยัตเป็นต้น ปัญหาและอุปสรรค 1. สถานการณ์โควิด การเรียนการสอนไม่ต่อเนื่อง นักเรียนได้พัฒนาคุณลักษณะตามแนวทางอารยเกษตร ไม่ครบถ้วนสมบูรณ์เท่าที่ควร 2. การบูรณาการในรายวิชาหลักไม่สามารถประสบความสำเร็จในด้านคุณลักษณะตามแนวทางอารยเกษตรเท่าที่ควร เนื่องจากระยะเวลาน้อย 3. ขาดแคลนทีมบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถด้านอารยเกษตร แนวทางการพัฒนา 1. เน้นการเสริมในกิจกรรมค่ายและกิจกรรมต่างๆ 2. เตรียมพร้อมปรับเป็นแผนการเรียนศิลป์อารยเกษตร ในระดับชั้นม.ปลาย ส่วนระดับชั้นม.ต้นยังคงเรียนแบบบูรณาการ 3. นำบุคลากรไปเรียนรู้เกษตรพึ่งตนเพิ่มเติม และให้บุคลากรทุกคนเข้าเรียนรู้ในระบบออนไลน์ โรงเรียนละหานทรายรัชดาภิเษกมุ่งพัฒนาตามโครงการพระราชทานอารยเกษตร สืบสาน รักษา ต่อยอด ตามแนวทางพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวังสืบต่อไป